ก่อนขอบคุณหลายๆค่ะป้าน้อย สำคัญว่าผมน้องไม่ครับเบ้าสารว่าสันคุณละมุนบอกว่าสวัสดีจ้ายายสมนึกสวัสดี <laughs> ยายค่ะบี คุณศิริวัลบอกว่าจะไปว่าจะไปอาบน้ำค่ะขอบคุณเลย แม่เราไปเห็นเบ้าสันไล่จะคือ อันเอไอเพิ่นนัดวันที่เจ็ดบ่ของเบ้าสันน่ะ อันค่ะ สาวันบอกว่า คอยเอาไม้มาเล่นแล้วว่าหัน ยายสมกระยุกกระยิกนี่คือยุ่งเลยค่ะ ยุ่งหลายค่ะยามมื้อแลง อ่าช่วงนี้ก็สิเงียบเงียบนิ่งในเด้อค่ะยุ่งมันหลาย <laughs> สวัสดีค่ะยายดวงค่ะ คุณปี เบิ่งแต่นาฬิกา ตอบประคุณสันเด้อค่ะเด้ออีสานมนคักบอกว่าอ่าตามถนัดเลยบ้าวสารว่าสัน ที่เอาใหม่ค่ะคุณสันบอกว่าคุณปิยนุชยาน้องกะเพราสวัสดีครับ หามเอ้ยถึงค่ะโอเคค่ะ ไอของ เย็นเย็นอุดรแมนอยู่เพราะว่าหนูเบิ้งไอ้เพื่อนไล่อยู่อยู่หยังเกาะ <coughs> เก้าสิบคุณเนยเลิศอรุณสวัสดีเพื่อนสาวสวัสดีจ้า <coughs> ยุงเยอะๆอ่ะเธอเนย มีแต่ตัวใหญ่ๆยุง ค่ะเพื่อนๆเขามากอะ สิอยู่ดนอยู่อันนี้กับเพื่อนๆกับเขามาหลายแล้วนะคะเนาะ แล้วกับเพื่อนๆกับอีกทุกผู้ทุกคนกับอีสานมวลคักตอบกับคุณปิยนุชว่าโยโย่เพื่อนนุชคุณสันตอบกับคุณอีสานมวลคักครับครับ ครับผมมาท่านบอกว่า อันประธานอันประธานผมไม่คุ้นชื่ออีสานม่วงคัดเลยครับโอ้ค่ะไอ้ต้อยไอ้ต้อย ท่านชัยบอกว่าสวัสดีท่านบอกว่า อันประธานอันประธานผมไม่คุ้นชื่ออีสานม่วงคัดเลยครับโอ้ค่ะไอ้ต้อยไอ้ต้อย ท่านชัยบอกว่าสวัสดีค่ะ <laughs> น้องตัวผูมาจากสารคาม เออเห็นแวบๆอยู่ว่าคุณมิ้วหรือเปล่าคุณมิ้วจ้าแม่แดงทักทายชายเล็กเราเด้อค่ะคุณปิยนุชบอกว่าสวัสดีพี่วันจ้า ชายเล็กว่าบ่ได้ขืนไล่คิดหอดมูสวัสดีค่ะว่ามันเป็นจังใดเนาะว่าเป็นจังใดแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นนัดเพิ่นนัดวันที่เจ็ด ครับทุกท่านครับ อาจารย์สุภาพตอบกับคุณละมุนเด้อค่ะ คุณสุภาพสวัสดีครับ คุณศิริวัฒน์ว่าสวัสดี คุณเนยเลิศอรุณสวัสดีเพื่อนสาวสวัสดีจ้า ยุงเยอะๆอ่ะเธอเนย มีแต่ตัวใหญ่ๆยุง เนียนมักมวน มวนคักเออ อีสานมวนคัก ข่อยกับวัฒนัดคือกันเดี๋ยวสิเว้าให้มันชินนะใจให้คือเก้าครับขอบคุณหลายๆค่ะคุณชาญชัยนะคะน้องเอกค่ะ อ้าวเขามาใหม่บ่ ยายอุบลภูพานทองสวัสดี สองสามสอง คิดฮอดเด้อยายบุญเรียนมักมวน มวนคักเออ อีสานมวนคัก ข่อยกับวัฒนัดคือกันเดี๋ยวสิเว้าให้มันชินนะทุกคนเด้อค่ะเด้อประสบความสำเร็จ อ่าอยู่ดีมีแห้งอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน รวยรวยเด้อค่ะยายดวงบอกว่าอาฮ่าแมนเด้อล่ะแมนเด้อล่ะน้อยายหน้าบี <laughs> เรื่องอาบน้ำนะบอกค่ะ คือมาแสบดีบ่วันอังคารแล้ว <laughs> คำว่าเหลานี่คืออ่าภาษาภาษาของคนสุรินทร์เนาะค่ะ เข้ามาได้นะคะ ในช่องของยายนาบีจ้าอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าเด้อ ค่ะ ชายเล็กบอกว่า กระโพดนอสาวสุรินทร์ว่าท่าน อีสานมวนคักบอกว่าอีสานมวนคักอีสานมวนคักเออ ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับคุณสมศรีอีสานมวลครับว่าโยนำเด้อค่ะ ผู้ใด อ่าเปิดมือถือมากพอยายนาบีก็ทักทายเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ ทักทายโยเสียเอกโยโย่ไป <coughs> คุณเนยเลิศอรุณสวัสดีเพื่อนสาวสวัสดีจ้า ยุงเยอะๆอ่ะเธอเนย มีแต่ตัวใหญ่ๆยุง ว่า อ่าสวัสดีครับคุณชันชัยตอบกับคุณละมุนเด้อค่ะเด้อ อ่าป้าอำมาลาบอกว่ายายนบีป้าน้อยขอโตขึ้น สวัสดีครับคุณสมศรีอีสานมวลครับบอกว่าโยค่ะป้าน้อยบอกว่าแวะมาเอาความรักความคิดถึงและกำลังใจฝากมาฝากจ้าขอบคุณหลายๆค่ะป้าน้อยอำมาลาจ้า ตอบกับคุณยายข้าวหอมด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณยายน้องข้าวหอมค่ะ ชายเล็กบอกว่าสวัสดีจ้าแม่แดงว่าสันยายดวงใจสวัสดีอ่า มารายงานตัวมายืนยันตัวตนในช่องของยายนาบีจ้า นี่ก็ขายของเด้อพี่น้องเลยจะสิไล่ได้จากคุณศิริวัลทองเพชรสวัสดีค่ะคุณสมนึกจ้า ยายสมนึกจะอยู่ปอใดแล้วข่อยบ่ได้ถามเจ้าโดนแล้วมันบ่เห็นแหมส่งไปจากสารคามยุ่งตัวผู้อ๋อส่งมาที่ล่ะแต่ว่าตายแต่กลางทางก่อน <laughs> ไปไหนไม่ได้เลยลูกลูกชายก็ยังไม่กลับนะคะก็เลยต้องขายของกระยุกกระยิกแน่เด้อยุ่งหลายแน่นี่ก็เสียงรถไถดังบ่ดังบ่ข่อยยังปิดไม่บ่เป็นสวัสดีค่ะจานาบีสวัสดีค่ะยายดวงใจเหนียวจันทึกบอกสวัสดีครับพี่ต้อยไปหาป้าน้อยก่อนเด้อยายจ้าขอบคุณหลายๆใช้เล็กจ้าคุณสันบอกว่าเรียกชื่ออีสานสองร้อยหกสิบห้าลดห้าร้อยเออค่ะป้าอำมาลาจ้าป้าอำมาลาตอบกลับนะโอ้ยถ้ายุ่งตัวผู้ให้แน่น่ะยุ่งตัวผู้ตัวแม่ถ้ายุ่งตัวผู้สิว่าได้ตบมันนะ <laughs> เขียนผิดก็อ่านให้ถูกจ้าอ่าแม่แดงบอกว่าจ้าคุณชายเล็กสวัสดีคิดฮอดเด้อยายบุญจ้าสาวันจ้าเดี๋ยวยายนบีก็ลงแล้วแดะอีกจักเอาจักสี่สิบเนาะบางหันว่าสามสิบพอดีเพื่อนเขามาก็เลยว่าน้ำกันโอ้ค่ะมวนมวนกินข้าวแซ่บๆเด้อนาแก้วแม่น้อยยายอยู่น้ำกันแม่น้อยสวนครัวสวัสดีครับคุณสมศรีอีสานมวลครับว่าโยเพจเปลี่ยนเพจไม่หลายว่าสั่นรอไปตีรอไปตีอีสานมวลคักตอบกลับตอบกลับคุณสันเด้อค่ะสวัสดีบ่าวสาวว่ามันเป็นจังใดเนาะว่าเป็นจังใดแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นนัดเพิ่นนัดวันที่เจ็ดและไอตัวอีสานครับว่าสวัสดีครับพี่พี่วันคุณชันชัยตอบกับป้าอมราเด้อค่ะสวัสดีครับคุณอมราคุณจ้าคุณปิยนุชบอกว่าสวัสดีน้องเอกคุณสันว่าไอ้ต่อยนึกอ่านัดกลัวครับงอถนัดกลัวเย็นเย็นอุดรหลายค่ะสาววันคนโกขอบคุณค่ะอ่าคุณชันชัยตอบกลับปิยนุชสวัสดีครับพี่นุชอีสานมวลคักบอกว่าโยกค่ะอ่าคุณละมุนบอกว่าขอตัวจ้าขอบคุณหลายๆค่ะคุณละมุนบ่เห็นกันหลายมือแล้วกรุงเทพเหลาสุรินทร์เหลาค่ะ มามาทุกคนจ้าแม่แดงเอื้นกินข้าวเด้อคุณปียนุเงียบเงียบค่ะเดี๋ยวนี้ขายของก็ได้ <coughs> ได้แต่ย้ำเสาน้อยหนึ่งย้ำเว้นนี่เงียบกิ๊บเลย แม่รัตนาตอบกลับ แม่รัตนาทักคุณจีรพงษ์มะปะโพเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อีสานมวลค่ะตอบกลับคุณยายสม อาจารย์นบีกับสิขอลงเวทีเราเด้อค่ะ บ่อยู่ดุนเพราะว่าเพื่อนๆกับสิไปบ้านอื่นที่เพื่อนกำลังเก็บหกหมื่นนาทียายดวงใจทักทายคุณยายข้าวหอมเด้อค่ะ ทักทายสวัสดีจ้าคุณปิยนุชอ่าทักทายยายดวงเด้อค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะแม่แก้วพ่อเทียนสวัสดีจ้า แม่แก้วขายของอยู่บ่จ้าอยู่บ้านครับทุกท่านครับอาจารย์สุภาพตอบกับคุณละมุนเด้อค่ะ คุณสุภาพสวัสดีครับ คุณศิริวัฒน์ว่าสวัสดี